ใกล้ลอยกระทงแล้วนะคะ อีกหนึ่งดอกไม้ที่ขายดีก็คือดอกดาวเรืองค่ะ ซึ่งตอนนี้ราคาก็ดีรับลอยกระทง คาดว่าราคาจะสูงพุ่งไปถึงช่วงปีใหม่เลยค่ะ เกษตรกรในอำเภอคอนบุรีต้องเร่งเก็บแล้วก็แพ็คดอกดาวเรืองส่งตลาดนะคะ ที่ตอนนี้มีการเร่งออเดอร์ดอกดาวเรืองเข้ามาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากใกล้เข้าสู่วันลอยกระทงแล้ว ทำให้ราคาดอกดาวเรืองสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ตลาดดอกดาวเรืองเรียกได้ว่าเงียบสนิทเลยค่ะ จนทำให้ก่อนหน้านี้เกษตรกรหลายรายต้องตัดสินใจหยุดปลูกดาวเรืองไปก่อนชั่วคราว แต่ทางด้านนายอภิเชษฐ์จันทวีอายุ 36 ปี เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ยังคงปลูกดาวเรืองอยู่ที่บ้านหนองไทรหมู่ที่ 4 ตำบลลำเพียก อำเภอคอนบุรี ได้เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่าตนเองได้ปลูกดอกดาวเรืองเอาไว้ 3 ไร่ เมื่อเก็บมาก็จะนำคัดส่งให้กับแม่ค้าที่ตลาดปากคลองตลาด ราคาดอกดาวเรืองตอนนี้เริ่มราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ล่าสุดราคารับซื้อดาวเรือง ดอกใหญ่จัมโบ้เบอร์ 1 อยู่ที่ดอกละ 1 บาท เบอร์ 2 ดอกละ 70 สตางค์ เบอร์ 3 ดอกละ 50 สตางค์ และจะมีแนวโน้มว่าราคาจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อใกล้เข้าสู่วันลอยกระทง และคาดว่าราคานี้น่าจะยาวไปจนถึงช่วงปีใหม่ เพราะตอนนี้แม่ค้าเองก็มีการเร่งออเดอร์มาทุกวันจนตัดให้แทบไม่ทันแล้ว ถือว่าเป็นโชคดีของตนที่ตอนนี้เริ่มมีอากาศเย็นเหมาะต่อการเติบโตของดอกดาวเรือง จึงทำให้ดาวเรืองนั้นมีดอกใหญ่แล้วก็โตเร็วขึ้น โดยการที่ดอกดาวเรืองได้ราคาดีในช่วงนี้ อันหนึ่งก็เนื่องมาจากในช่วงเทศกาลออกพรรษา มีดอกดาวเรืองออกพร้อมกันจนล้นตลาดแล้วก็ขายไม่ได้ทำให้เกษตรกรจำนวนมาก ต้องหยุดปลูกดอกดาวเรืองไปชั่วคราว ตอนนี้ดอกดาวเรืองเริ่มกลับมาขาดตลาด เพราะคนปลูกหยุดไป แล้วก็เหลือคนปลูกไม่เท่าไหร่ ดาวเรืองจึงมีน้อยไม่เพียงพอทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้น แล้วก็อาจจะขึ้นยาวแบบนี้ต่อไปจนถึงช่วงปีใหม่ ส่วนทางด้านนายอุทัยหนูวุ่นเกษตรอำเภอคอนบุรีก็บอกว่า ดาวเรืองเป็นพืชทางเลือกที่เกษตรกรอำเภอคอนบุรีนิยมปลูกกันในช่วงที่พักแปลงเกษตร หลังจากที่ได้เก็บเกี่ยวมันสำปะหลังเสร็จไปแล้ว เพราะดาวเรืองเป็นพืชที่โตและให้ผลผลิตเร็ว ต้นสามารถกลบเพื่อทำปุ๋ยเตรียมฤดูกาลเพาะปลูกมันสำปะหลังรอบใหม่ได้เป็นอย่างดี จึงทำให้เกษตรกรนิยมปลูกเป็นพืชหมุนเวียน สร้างรายได้เสริม จนบางรายในช่วงเทศกาลแบบนี้ได้เป็นรายได้หลักไปแล้ว ในแต่ละปีนั้นที่อำเภอคอนบุรีจะมีการปลูกดาวเรืองกันประมาณ 450 ไร่ทีเดียวค่ะ